แล้วมันมีครบทุกอันปะมันไม่มีครบทุกอันนะเดี๋ยวนี้ only animated เหรอ แล้วมันมีอันใหม่ไหม อะไร เอามีอันใหม่วะใช่ปะแชทอันนี้อันใหม่วะ skin ที่มีแอนิเมชันมีแค่นี้เหรอ กี่ skin อะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบหก skin เองเหรอแอนิเมชันน้อยนะ หรือเปล่าทำไมมันดูเยอะกว่านี้วะทำไมคุณนึกว่ามันมีมากกว่านี้วะ เออ อันนี้ครบปะเนี่ยไอ้สาเขาเซตให้เลยเนี่ย มีอันใหม่ มีอันใหม่ เออ ครบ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 แชทมึงว่าไง เอาดิบ้าเอาดิบ้าเอาดิบ้าวะมามามาแต่ว่ามันมี skin ธรรมดาบางอันที่จัดรู้สึกว่ามันเท่เว้ย แล้วแบบคือมันมันก็ควรอยู่ใน list อะในความคิดจัดอะ
เดี๋ยวก่อนทุกคนกำลังหาร้านเติม Valorant Point อยู่หรือเปล่า ขอแนะนำ Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียง Riot Tag เท่านั้นก็สามารถเติมได้แล้วครับทุกคน ถูกกว่าเติมเองแน่นอนและการันตีโดยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แค่นั้นนี่ไม่พอยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะผมก็ใครสนใจ add ไลน์ไปเลยครับ Gas Top Up อย่าลืมตัว at ด้วยนะทุกคน คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างใน description แล้วไปดูคลิปกันเลย
What's up YouTube วันนี้เราจะมาจัด tier list skin Vandal กันก็มาดูกันว่าแต่ละ skin จะอยู่ tier ไหนถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันครับ ไม่ไม่รู้ชื่อ skin นะเว้ยบางอันนะอันไหนโง่คือกูให้โง่นะ อันไหนดีคือกูให้ดีไออันนี้มันเป็นอันอันอันเครื่องบินอันเครื่องบินใช่ปะอันใบพัดใบพัดจะว่าเป็นคอนเซ็ปต์ที่เท่เว้ยมันไม่กากไป แต่มันก็ไม่ได้ดีเลยแต่เป็นคอนเซ็ปต์ที่เท่ที่แบบมันเปลี่ยนตัวละครอ่ะก็เลยให้ให้ C แล้วกันคอนเซ็ปต์ดีแชทเล่นด้วยกันได้นะแชทเล่นด้วยกันได้นะคิดว่าอันไหนอยู่ตรงไหนก็พิมพ์พิมพ์กันมา ผมจะได้ดูด้วยผมจะได้แบบมาดูด้วยอาร็กซี่ สีม่วงอ่ะสวยจัด แต่แม่งบางทีก็ยิงโดน บางทีก็ยิงไม่โดน ให้ A อันนี้คืออะไรไม่รู้ อ่ะมึงไปก่อนเลย มันดูเท่นะ แต่มันโง่อ่ะ อันนี้แอเวอร์แลนด์แอเวอร์แลนด์อะไรก็ไม่รู้ เอ เค อันเนี้ยคอนเซปต์ดี แม้จะไม่ค่อยมีอะไร แต่กูว่าแม่ง ไม่เหมือนตัวอื่นอ่ะ ให้ B เพราะผมเด็ก ซี เอส ครับ <laughs> อันนี้ปะดีไปมึงอ่ะ โอ้โห โกดโกดถ้ามี S บวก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 กูก็ให้อ่ะ best of the best อะแชมเปี้ยนเนี่ย อันนี้สองพันยี่สิบสี่เอ้ยอันนี้อันนี้อะไรนะสองพันยี่สิบสี่ป่ะยี่สิบสามยี่สิบสามป่ะยี่สิบสามป่ะอันเนี้ยแชมป์สองพันยี่สิบสามใช่ป่ะยี่สิบสามคือถ้าเทียบกับไอแชมป์ตัวนี้นะ คือ finisher มันดีแต่แบบโทษว่ะ มึงมึงสู้อันนี้ไม่ได้อะถ้ามันมีแชมป์อยู่อะยังไงสุดท้ายก็ต้องเลือกอันนี้ว่ะ เลยให้ A แล้วกัน แต่ลูกเล่นมันเยอะนะ ลูกเล่นมันเท่นะ ลูกเล่นมันเท่นะ อันนี้คืออ๋อไอ ลูกบอลหมุนหมุนหมุนผมว่าเสียงยิงมันดีนะเว้ยเออโคโนวอยโคโนวอยไว้ A ว่ะเนี่ย มันแม่นเสียงยิงก็ดี สีมันก็สวยสีแดงอะสวยกันดั้มไปก่อนเลยมึงอะโอ้โหไอ้ skin ไอ้ไอ้ skin เหี้ยนี้นะมัน อือหือมีไว้ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ถามจริง อ่า ผมไม่หลายคนอาจจะไม่ชอบ skin นี้ แต่จะว่าแม่งคม เอฟเฟกต์อาจจะน้อย แต่มันคมไว้ A แต่ยังไม่ยังไม่ขั้น S นะยังไม่ขั้น S ยังไม่ขั้น S สร้าง tier ขยะขึ้นมาเลยเหรออันเนี้ยไอ้เหี้ยดีเนี่ยขยะเนี่ยเนี่ย
แล้วผมต้องจัดอยู่ใน tier ไหนในใจเขาครับจัส
มึงก็อาจจะแบบคนที่สิบอะน้องนะ tier นี้ก็อาจจะแบบอยู่แบบอะไรอะ F ปะ tier ที่ไม่เอาอะ เจาะเล่นนะมึงจะเพิ่ม tier ได้เหรอเอาเพิ่มอะไรอะแล้วเพิ่มว่าอะไรดีอะไม่เอาเลยไม่ใช้เลยเหรอ add low below อันนี้คือเราไม่เอาเลยนะทางนั้นอะ S S ด้วยเหรอถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าถ้าสมมุตินะมันเป็นอย่างนี้นะ Champion Gold สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสามไป S โคโนวอยไป S Trash มึงมานี่เลยสองอันนี้ผมให้ดีเพราะอะไรรู้ป่ะผมว่าอันนี้มันลายมันเท่แต่อันนี้เป็นอันแรกๆที่ผมเคยใช้ก่อนผมเติมก็เลยผมผมให้ดีแล้วกันไฟไม่เท่หรอพักก่อนไออันนี้พักก่อนมีไว้ทำไมก็ไม่รู้อันนี้ คอนเซ็ปต์มันไม่แย่คอนเซ็ปต์มันไม่แย่คอนเซ็ปต์มันไม่แย่อันนี้ให้ดีอันนี้ให้ดีอีโก้ God bro มาตลกไอ้เหี้ยอันนี้พักก่อนไอ้เหี้ยไอ้อีโก้อะอีโก้มึงไปแท้เลยกูไม่ชอบ Elder Flame อ่าตอนนี้หลายคนน่ะจะบอก skin มังกร skin มังกรมันไม่เชื่อง skin มังกรมันยิงไม่โดนแต่มัน โอ จี ที่แบบ มันคมนะเว้ยมันคมเว้ยแชท
พูดไรระวังไว้นะมึงผมจับตามองค์คุณอยู่ไอทัว
ครับเนี่ย skin สวยทุกอันครับคนซื้อทุกอันนะครับแชทอ่ะให้ A บวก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 ให้อยู่ข้างหน้า A บวกอันนี้คืออันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่อันนี้ไม่มีไม่มีเอฟเฟกต์ใช่ป่ะเออโมเดลมันสวยอ่ะโมเดลมันสวยให้ C ให้ C อันเนี้ยเฮ้ยอันนี้ .exe แม้มันจะไม่มีเอฟเฟกต์แต่ลายมันเท่มันลายขังอ่ะคือมันไม่มีลายแบบนี้แล้วอ่ะ Forsaken เหรอโอเค now this very good skin but good ขนาดไหนคือตา เสียงดี finisher เท่ยิง tap ก็คมสเปรย์ก็ดีอ่ะปะ ไกอา กูให้ไกอา A นะเว้ยฟังก่อนฟังก่อนในความคิดฉันไกอามัน A เพราะว่าเสียงสีมันดีหมดใช่ป่ะแต่มันยิงได้แค่ tap มึงสเปรย์ไกอาไม่ได้เว้ยมึงสเปรย์ไกอาคือมึงพังมึงยิงไม่โดน มึงไก่ไงเอองั้น มาโอเคแต่ถ้า skin ความสวยอย่างเงี้ยถ้าระหว่างแชมป์กับนี้นะเว้ยของผมยังไม่ถึงขั้น gold ว่ะไก่อาว่ะ ให้ S แต่ยังไม่ gold S แต่ยังไม่ gold กิดป๊อป อ่ะมึงฟังนะเว้ย มึงฟังนะเว้ยกิดป๊อปเสียงโคตรเท่ไม่มีใครเหมือนสเปรย์ก็ได้ tap ก็ได้ finisher ก็ดี คนแม้จะใช้น้อยแต่ skin มันดีเว้ยกูพูดจริงเดอร์เกอร์ใช้ตลอดแต่ก่อนเดอร์เกอร์ยิงแต่หัวปากปากปากมันดีแล้วปีไม่นับปีนี้ดิปีนี้มันไม่ใช้ไง skin มัน skin มันดีจริงโอ้โหลองลองไปใช้กินป๊อปมันมัน gold จริง S ได้ no gold หรอ ฉันขอเก็บไว้อย่างนี้ก่อนรอก่อนไอ้เหี้ยกูรอก่อนรอก่อนกูเก็บไว้อย่างนี้ก่อนต่อไปอันนี้คืออะไรไม่อันนี้อันนี้ battle pass ป่ะแต่มันดูสวยอยู่นะ
กูถามจากใจนะจัสมึงมาจัด tier หาทัวร์หรอวะ บักบังแดดเทเอดีดูม
ไม่ มึง มันมันเชื่อมึงเหรออะไรพวกมึงไปใช้อย่างเงี้ยพวกมึงจะแบบคิดตามกูเลยเว้ย อันนี้กูว่ามันสวยมันสวย มันไม่แย่ กูกูว่าลายมันเท่ดี clean ดี clean ดี อันนี้ trash bro คืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นใครใช้เลยปะ
ถึงมึงจะว่าไกอากากแต่ซัมติงก็เอาตกทารอนมาแล้ว
ครับเฮียครับผม อันนี้แต่ว่ามันน่ารัก มันดูมีสีสันสดใสดีชีวิตอะว่าสวยมันสวย ถ้าเทียบกับพวกเนี้ยว่าอันนี้อันนี้มันดูแบบว้าวดี สวยดีสวยดี อันนี้ กูให้ B ว่ามันเท่ สีทองทองทั้งปืนมันหายากนะเว้ยเฮียกูไม่ลายมันเท่นะ คือมันไม่ไม่มีเอฟเฟกต์แต่ว่ามัน iconic อะแบบทองทองทั้งปืนอะเฮ้ยมันว่ามันไม่เท่หรอ ทองทั้งปืนอ๋ออ่าอ่ากู C ก็ได้อ่ะกู C ก็ได้นะกูกูเฉยๆกูไม่อะไรมากอ่ะกูให้ C อันเนี้ยกูไม่ต่ำกว่านี้นะ Imperial โอเค อืม ตอนนี้ตอนนี้เราต้องดูก่อน ว่าเราวางอะไรไว้ยังไงบ้าง ถ้าเทียบกับแถวเนี้ยกูให้ Imperial สูงกว่า แต่กูให้เท่าข้างบนไหม อาจจะยังนะ ให้ A บวก A บวก A บวกกับ S A บวกกับ S Ion Vandal สำหรับสำหรับกูนะ that's an S bro คือแต่มัน S S ปลาย S ปลาย มันไม่ใช่ S หน้าหน้า มันคือ S ปลายปลายเว้ย มันคือ S ปลายปลาย
อิมพีเรียมกูว่าต่ำไปนะจัส
ใช่หรอ A บวกแล้วนะ คือเสียงเสียงมันดี reload มันเท่ finisher ดี tap ก็ได้ สเปรย์ก็ได้ แล้วแล้ว Vandal มันมีหลายสีด้วย Vandal มันมีหลายสีด้วยฮะเนี่ยไอออนน่ะ ก็เลยแบบ อืม โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่สี่ห้าบาทอาจจะคิดดีๆ ครับเฮีย เมื่อกี้อะไรนะครับ ผมผมว่าผมว่า Imperial ใช่ไหมผมผมคิดเหมือนกันครับเฮียเฮียว่าไงผมว่างั้นเฮีย stream ไอดีเมื่อคืนรั่วเหรอ
ถึงจะเรื้อนแต่อย่างน้อยโค้ชโต้งก็ยังรักทารอนไม่เหมือนไอจัสหักหลังทารอน
อะไรกูหักหลังอะไรก่อนกูไม่ได้หักหลังครับโค้ชไม่ทันเราใครอ่ะผมเองครับ ถ้ากูไม่มีกลิ่นป๊อปโค้ชยังมี skin เดียวนะเว้ย แต่ไม่เป็นไร เราไปต่อครับ K-Tag skin นี้มัน skin โอ จี แล้ว skin นี้มัน skin เก่าป่ะใช่ป่ะ แต่ว่ามันสวย ให้ C ให้ C ให้ C สีดำสีดำพร้อมแบบมีสีม่วงส่วนตัวชอบ ส่วนตัวชอบส่วนตัวชอบดำม่วงชมพูมัน combo มันสวยว่ะคุโรนามิครับแชทเราพร้อมกันได้ไหมว่าอันนี้ good S หรอ C หรอ Overrate หรอ not good เฮ้ย มันต้อง good แล้ว ไม่งั้นมันไม่มี skin ไหนไม่ good แล้วด้วยมันมันมันคมตลอด มันนิ่งตลอด tap สเปรย์ reload ก็เท่ สีก็สวย good ผมขออนุญาตครับ อันนี้ good ครับ อันนี้อันนี้ good ส่วนตัวกูขึ้น Im สามได้เพราะ skin นี้สำหรับกู good เว้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้ battle pass หรอ ลูน่า อันนี้กูว่าไม่คุ้มราคาว่ะว่าดีอะเราต้องเราต้องเน้นคุ้มราคาด้วยไงอ้าวกูถามจริงกด rank เคยเห็นใครใช้ไหมกด rank เคยเห็นใครใช้ไหมเราไม่ดูมีดครับเราดูแต่ skin ปืนเราเอา skin ปืนตอนเนี้ยอันนี้อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะแชททำไมกูไม่เคยเลยวะอันนี้ผมมันก็ดูสวยอยู่นะมันมันไม่เอาอะปะอันนี้ก็ปะสอง skin นี้อะไรก็ไม่รู้เมดพังหลายคนอาจจะคิดว่ามันแย่หลายคนอาจจะคิดว่ามันไม่ดีแต่ส่วนตัวว่ามัน A A บวกถ้าได้กูให้ S แต่ผมว่ามันยังไม่ I ไม่ขนาดละกันเอโลบอก A บวกมันมันดีมันคมจริงมึงจะมันคมสีสวยเสียงนุ่มมันคมคือถ้าได้ถ้าได้ผมอยากให้ S นะแต่ว่าผมว่ายังไม่ถึงขั้นแบบอา skin ข้างบนด้วยคมทำไมมึงอยู่อิมต้น อันนี้คืออะไรอ่ะไม่ใช่น้ำแข็งคืออันนี้ป่ะอันนี้ cryostasis อ่ะอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะอันนี้เอาไปดีเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่เคยใช้อู้อันนี้ดูโอเคอยู่นะสีสวยดีแต่ว่าเนี่ยโอเคบุ๋งบุ๋งสมจัดมันน่ารักมันโอเคแต่ is a C bro มันยิงไม่ได้แชท skin นี้มันยิงไม่ได้เว้ยมันดีดมันดีดเกินยิงไม่ได้คือมึงเว้ยไม่แล้วไอ้ไอ้ finisher มันก็ไม่ได้เท่เลยคือ skin อ่ะมันดูสวยยิงก็ไม่ค่อยโอเค finisher ก็ไม่ได้สวยอ่ะโอ้มันไม่มี finisher ด้วยซ้ำแล้วมึงให้ B ปาก่อนอันนี้ปะลงขยะลงขยะอันนี้กูว่าลงขยะปะโอนี้ Vandal Phantom way better ดีไหม A หรอแชท A หรอคือตอนแรกกูจะให้ trash นะแต่กูแบบอืมมันก็เกินไปถ้าเทียบพวกเนี้ยมันดีเว้ยมันดีแค่ตรงดีอะแค่นั้นแหละอันต่อไปครับมึงฟังก่อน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 มี skin ไหนหมุนได้ไหมมี skin ไหนหมุนได้ไหมไม่ได้มี skin ไหนเสียงยิงตอนเข้าหัวดีเท่านี้ไหมโอเค like look bro ทำไมมึงไม่ใช้เพราะกูไม่มีกูอยากได้เอามึงฟังเชื่อมันไม่ดีหรอมันมี skin ไหนทำอย่างนี้ได้แล้วมึงยิงอ่ะโอเคโอเคกูให้ A Origin A ฉันไม่ลงไปมากกว่านี้ Origin มันดีเชื่อพวกมึงแม่งไม่ไปทิศทางเดียวไม่มีใครคิดเหมือนกูเลยเหรอวะไม่มีใครคิดจริงเหรอว่า Origin มันดีอ่ะ Oh my god ปะอันนี้ไปก่อนอันนี้อันนี้ trash แต่นี่กูว่ามันเท่ดีนะกูให้ดีแล้วกันอันเนี้ยมันดูเท่ดีมันดูเท่ดีอ่ะ over overdrive overdrive ว่า B ได้อยู่ไหม B หรือ A ว่า B B ไม่ก็ A อ่ะได้อยู่นะผมให้ A ผมให้ A ผมว่า overdrive ยิงยิงคมยิงคมได้อยู่ได้อยู่มันสวยมันสวยด้วยสีมันสวยโอเค Prelude ไอ้สัสถ้าใครไม่ให้ gold นะเนี้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว gold ยังไงก็ gold ใช่ไหมแชท เออ โอ้โห ไอ้เหี้ยทำมาทั้งหมดอะมีแค่สอง skin อะที่เราเห็นด้วยเหมือนกันเว้ยโอเค โอเค โอเค ต่อไป Prime this is gold gold no way not gold มันสวยแต่ไม่สุดหรอ โอเค โอเค อาจจะอาจจะเก่าไป อาจจะเก่าไป ให้ให้อยู่ข้างหน้าข้างหน้าหน่อย S S โอเคไหม S โอเคไหม
เอาพรามขึ้น Gold กูยัดตังยี่สิบ
ครับเฮีย
ถ้าพราม Gold แล้วกาย่าอยู่แค่ S กูจะเอาถั่วไปถมบ้านมึง
ไอ้เหี้ย ไม่ส่วนตัวจัดให้ gold เอาจริงๆแต่ก็ให้ Prime gold ไว้สำหรับจัดอะไม่อันนี้อันนี้คือไม่ใช่ more than มันมันอันนี้คือเท่ากันหมดอะสำหรับจัดนะ gold มันคือ gold แล้วอะมันไม่มีมากกว่าแบบน้อยกว่ามากกว่า Primordium skin กระดูกอันนี้มึงให้ gold แต่ถ้าเป็นสีทอง โอเคได้ you know what อันนี้อันนี้อันนี้กูให้มันมันเท่เสียงมันดุดันมันแน่น ยิงคม แล้วก็ choice สีในการเลือกก็โอเคโอเคอันนี้อันนี้ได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 ้ Fade อันนี้
กูไม่ขออะไรมากแต่ให้ Vandal Prism พี่ฟอกกู GOAT ไม่งั้นกูจะเอา Vandal ไปยิงมึงในชีวิตจริง
ปิซึมอันนี้อะปิซึมอันนี้อะกูว่ามันเท่นะเว้ยแต่กูกูไม่กลัวมึงหรอก กูให้สี่ กูมันสวย แต่ก็ไม่เท่เท่าสองเนี้ย
กาย่ากูอยู่ tier เดียวกับไอโครโนวอยนี่มึงหลอนหรอจัส
เฮ้ยมันดีอันนี้กูจริงจังมันดีเว้ยโคโนวอยอ่ะมันดี
พวกมึงทุกคนโดนมันเล่นแล้วจิตวิทยาสาย dark มันจัดแบบขัดใจพวกมึงเพื่อให้พวกมึงคอมเมนต์รัวๆจะได้ยอด engage เครื่องหมายสี่เหลี่ยม just rage bait เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจิตวิทยาสาย
ไม่กูไม่ได้ rage bait
dark เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถูกควบคุม
กูไม่ได้ rage bait อันนี้กูคิดจริงๆกูคิดจริงๆกูคิดตาม skin ที่แบบกูเห็นคนใช้ใน rank แล้วกูใช้กูมันก็อยู่แบบประมาณเนี้ยแล้วเราก็ผสมความแบบเอาความขลังความแบบดีไซน์เข้าไปหน่อยไอ origin rage bait origin กูไม่ rage bait เว้ยมันดีจริงเว้ยจริงๆอ่ะริเวอร์ริเวอร์ไหนดูซิริเวอร์ฉันให้อะไร ริเวอร์มึงให้ A ชัด B
เอากาย่าขึ้น Gold กูยัดห้าสิบห้าบาท
เอาไก่ไอ้คือ gold เหรอ นี่เหรอเฮ้ยฉันทำไม่ได้ว่ะนี่ฉันขอโทษว่ะฉันฉันมันมันมัน ไม่ได้ว่ะ S ข้างหน้าข้างหน้า S บวกบวกเลยไม่ gold gold มันไม่มี gold บวก gold ลบแล้วไอ้ gold มันคือ gold แล้วอะมันคือ top สุดละ
มึงเอาไปอีกห้าสิบกูจะหมดตัวละจัส
ได้ครับเฮีย นะครับเฮีย ครับผม gold ครับไปครับรีเวอร์ครับแชท S ไหม S ลบ S S ท้ายท้ายแต่กูว่าไม่ว่ะกูว่า A บวกกูว่า A A A ข้างหน้าได้อยู่กูว่า A เออกูว่ามัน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 ตกมันตกยุคละมันตกยุคริเวอร์จริงละให้ A บวกบวกไม่เอาจริงมันตกยุคริเวอร์แล้วเว้ยเออมันมันเก่าแล้ว อาร์ จี เอ็กซ์ ถ้ารีเวอร์กู A อาร์ เจ กูให้ S เหรอ แต่ถ้าถามตอนนี้กูรู้สึกว่า อาร์ เจ ยิงมันกว่า
รีเวอร์ต้อง S ดิว่ะ
จริงครับมันต้องอย่างนี้ จริงครับโมจิวัตถุครับ อันเนี้ยกูว่า make sense River อาร์ เจ มันมัน make sense เว้ยอ่ะแชทมึง River มันมึงใช้ตอนไหนมันก็ไม่เคยทำให้มึงผิดหวังอะวันนี้มึงกลับไปใส่ River มึงยิงเหมือนเดิม จริงไหมอันนี้อันนี้แชทอันนี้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  ก็มันก็ได้อยู่นะลายมันมันมันดูเท่อยู่ไหม
จัดสกินทีแม่งโดนยัดจนมันจะซื้อถั่วได้ทั้งไร่ละ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถั่วสแกมเมอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเงินมาจัดสงบ คำพูดมากมาย ความหมายของเงินขึ้นโกด
ไม่ครับซากุระ ว่า บีมันกูว่ามันมันน่ารักนะโกดมึงบอกซากุระโกด กูมันบีได้อยู่แชทมันมันน่ารักไม่มีลายไหนเหมือนใช่ไหมกูกูบีสวยอยู่มันมันพอดีมันพอดีอันเนี้ยต่อไปอันนี้ bro this this trash bro trash อันนี้คืออะไรอ่ะทำไมกูไม่เคยเห็นเลยอ่ะมีเอฟเฟกต์ปะเนี้ย no effect อ่ะปะอันนี้ อันนี้กูสองจิตสองใจอยู่มัน trash หรือมันดีก็มันก็มันลายมันอยู่อยู่ในดีได้ไหมอันนี้ปะ Sentinel of Light Hot take Bad skin bro มันรู้สึก reload ก็ช้าหนักก็หนักยิงก็ไม่ได้สเปลไม่โดนแค่เสียงมันโอเค skin แล้วมันอาจจะดูเท่อ่ะเอ้ยมันดูเท่นิดนึงกูอ่ะเดี๋ยวกูปรับไปซีกูปรับไปซีมันดูเท่มันดูเท่มันดูเท่ Sentinel of Light มันดูโคตรหนักอะดูดูสเปรย์ดิเนี่ยไอ้สเปรย์ก็ไม่มีอะไรเนี่ย finisher มันเท่เพราะอะไรมึงบูลลี่ได้มึงเข้าไปทำให้มันแบบอมอมมึงได้อะแป๊บนึงเออ finisher มันมีมดีว่ะกูลืมไปว่ามันทำให้คนอมได้แป๊บกูกูให้ C บวก <laughs> แพง inspect ก็ไม่มีหนักก็หนักให้ C บวกอันนี้อะไรอะปะทิ้ง ทิ้งว่านี่มันเท่นะอันนี้อันนี้กูว่ามันเท่นะลายมันมันเท่ดีอะ เฮ้ย อ่ะนิดนึงนิดนึงอ่ะขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึงขอหนึ่งขอหนึ่ง ส่วนตัวอันนี้อันนี้ผมส่วนตัวอันนี้กูส่วนตัวอันนี้กูส่วนตัวเลยมีในครั้งไม่มี
มึงเอา Singularity ขึ้นไปนอนรอตรง Ghost ดี เอาไปเป็นเพื่อนน้องต้นไม้ดีละเอาปืนมึงลงมา
ไม่ ไว้มันมาอยู่เดี๋ยวบางทีอะเราก็อยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมคนเราอะใช่ไหมแชท
กูบอกแล้วจิตวิทยาสาย dark มัน rage bait พวกมึง
<laughs> กูไม่ได้ rage bait กูชอบกูชอบจริงกูชอบอันนี้จริงขอเถอะไอ้เหี้ยเราเลยได้ไหมไงโอเคป่ะเดี๋ยวเราไล่ไป Singularity อะ <coughs> เราไล่ไปมันถึงยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงอยู่นี่อันนี้ trash ไหมอันนี้อะไรก็ไม่รู้ทิ้งนะอันนี้อันนี้คือเหี้ยอะไรวะ ไม่รู้ว่าเออนี่ไม่รู้ทิ้งอะอันนี้ทิ้ง อันนี้หงอคงบ้างหงอคงอู้ถ้าถ้าถ้าเทียบกับ S ตอนนี้ยังสู้ S อะไรไม่ค่อยได้แต่มันไม่แย่นะว่า skin มันดีนะ skin มันดีเสียงมันดีเสียงมันดี A ละท้ายท้าย A ท้ายท้ายหน่อยอันอันนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้จักอันนี้คืออะไร default หรอ
ทำไมปืนมึงยังอยู่ตรงนั้นเอามันลงมา
ขอเถอะ ขอ skin เดียวแค่ default ฮะปะ มึง ยังไงก็ Ghost ถ้ามึงเคยเจอ Smurf อันนี้คืออะไรทิ้งนะ skin ขยะขยะจริงส่วนตัว อันนี้อันน้ำแข็ง trash อันนี้แหละซีโน่ป่ะแชทซีโน่ป่ะ
เอาไปเล่นแรงให้พวกกูดูตาหนึ่งถ้าไม่ top frag มึงเอาลง trash
ไม่เหนือ top frag ได้ไหมอะแต่ถ้ายิงได้อะผมว่า B อะซีโน่อะ
กูยัดใต้โต๊ะมึงจนกูจะหมดตัวละจัสเอามันลงมาเถอะกูขอ
งั้นขอเพิ่ม tier แล้ว tier เจแจได้ปะอันเนี้ย ไม่ได้เหรอผมทำไม่ได้จริงขอเถอะเฮียขอ skin เดียวไม่ขออะไรมากผมจะผมจะไม่ดื้อแล้วมันของดีเดี๋ยวกูใส่เดี๋ยวใช้ใช้ใน rank โชว์เดี๋ยวใช้ใน rank โชว์โอเคปะเดี๋ยวใช้ใน rank โชว์เลยมันดีเว้ยเดี๋ยวเอาซีโน่อะซีโน่อะไรส่วนตัว B กัน มันอะไรซีโน่มันไม่มี finisher ใช่แชทมันไม่มี finisher ปะมีปะมีหรอไปขอดูได้ปะขอดูได้ปะขอดูก่อนขอดูนะจำไม่ได้จำไม่ได้
กูสมทบเพิ่มเอามันลงมากูขัดตา
เฮ้ยเอางี้ให้กูลองใช้ก่อนเอามันลงมาให้กูลองใช้ก่อนโอเคป่ะถ้าผมใช้แล้วผมยิงไม่โดนผมเอาลงเลยโอเคป่ะกูใส่ trash เลย อู้ อู้อู้ Wait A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  I think that's an A bro.
แค่กูจะให้มึงเอากาย่าขึ้นโกดกับเอาปืนมึงลงมานี่จะครึ่งพันละนะไอจัส
ทำไมทำไมต้องแขนปืนผมด้วยปืนผมมันออดเท่ออดน่ารักดูดิเป็นเลน่าด้วยมีไฟตรงตาด้วย skin default ไหนมีไฟตรงตาไม่มีมีแต่ตัวนี้เนี่ยผมว่าอันนี้อันนี้ให้ A ให้ A A คมคมคมอันนี้คืออะไรอ่ะ Valorant Go หรอ Battle Pass หรออนิเมะอนิเมะปลอมเฮียเนี่ยเอเวอรี่แชทมันถึงขั้น gold ไหมกูยังไม่น่าว่ะกูว่ามันยิงดีสเปรย์ดีเสียงดีแมวก็น่ารักตั้ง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 เอมอนเดียร์อันนี้ B ว่ะ มันยังไม่สุดเท่าแบบ หงอคงหรือไอ้นี่ป่ะซีโน่หรือโอเวอร์ไดฟ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ finisher มันเท่นะกูตามไม่ใช้กูกูคงให้ B อะถ้ามันเอาดาบไล่ฟันคนได้อะเออกูกูคงให้ S อะให้ S ให้ A อะ
เอา .x กูขึ้น A
dot X ขึ้น A เอาอันนี้ขึ้น A เดี๋ยวกูว่าโดนลำอ่ะเนี่ยอันนี้ผมว่า B มันสวยอยู่มันไม่ได้แบบเวอร์มันไม่ได้แบบกากมันดูเท่ไงมันเลย B ใช่ป่ะอันนี้ก็เหมือนกันมันไม่ได้เวอร์มันไม่ได้กากมันโอเคอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อไอยูนิคอร์นเหรอใช่ป่ะมันโง่ไปไอ้เหี้ยกูบอกเลยกูซื้อมานะแล้วไม่เป็น skin ที่ไร้ประโยชน์ที่สุดบนโลกของกูอะ <laughs> แม่งกากจัด <laughs> พักก่อนเลสัตว์ <laughs> แม่งเปลืองตังจริงไอ้เหี้ยเปลืองตังจริงโอเคอันนี้คือ Singularity is it S เฮ้ยขอดูก่อนได้ปะขอดูก่อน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 ยังไม่ค่อยได้เห็นคนใช้เยอะ Singularity โอเคสีมันเท่อยู่สีมันเท่อยู่นะอย่างแรกนะสีมันเท่นะสีมันเท่นะ โอ้ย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  Wait, that's kind of that's kind of gold, no? เออกูว่ามัน S ว่ะกูว่ามันไม่ถึงขั้น gold ว่ะมันมันยังไม่ถึงขั้น gold อ่ะเออเพราะว่าใช้จริงกูมันดูดีด้วยกูว่า S S พอดีอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรฮะ โอ้ เอ็ม เค อะไรสักอย่างวะวะไปทิ้ง เอ็ม เค ต่อไป Arcane โหแชทอย่าลืมอย่าลืมมัน limited นะอย่าลืมนะมีหนึ่งมัน limited สองมัน collab สามมันยิงไม่โดน แม่งดูสวยจัดอะเสียงมันก็ดีนะแต่มันยิงไม่โดนเว้ยมันยิงไม่โดนจริง skin เหี้ยเนี่ย เอ็กโซ ปืนกูว่ามันเฉยๆว่ะกูว่ามีดมันมีดมันเท่
เอา Forsaken กูขึ้น Gold เลยไอจัส
ไม่ตอนนี้ Forsaken อยู่อยู่ที่ดีมันอยู่มันมันอยู่มันโอเคแล้วก็เออเออมันมันมันดีมันดีกว่าไอไอไอ Arcane อะโอเคโอเคโอเค อันนี้คืออะไรปะ trash อันนี้ไซแลกปะใช่ปะ
Singularity กูโก้ไม่ gold ปืนมันโก้ยังอยู่กูจะร้องไห้ มึงอย่ายุ่งกับหัวแถว อี เอ็กซ์ อี กูมึงเอาฉลามลงไปท้ายแถวเลยนะ
อ๋อโทษครับโทษครับโอ้ไซแลก is bad bro แชท มันยิงไม่โดนเสียงมันได้ skin มันดูเท่แต่มันยิงไม่โดนกูมีนะเว้ย มึงกูไม่คิดจะ unlock ด้วยเพราะมันกากอะ No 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 ไม่เท่อะแรกๆว้าวหลังๆมันยิงไม่โดนเลยเว้ย ให้ C บวก
จัสมึงจะเอาขึ้นโกดไหม Forsaken กูนะ
Forsaken มันไม่กูดเพื่อนพูดจริงมันมันสู้ตรงนี้ไม่ได้มันสู้ตรงนี้ไม่ได้จริง Forsaken อะแชท Forsaken S S มันดีแล้วเนาะอันนี้คืออะไรอะ Divergent มะใช่ป่ะ Divergent มะ Divergent ขอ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 ดูหน่อย อุ้ย อุ้ย อ๋อที่มันพาไปอีกมิติพาไปอีกหนึ่งมิติลูกเล่นมันเยอะลูกเล่นมันเยอะเสียงมันดีอ๋อเออลูกเล่นมันเยอะลูกเล่นมันเยอะเรายิ่งค่า skin มันยิ่งเปลี่ยนด้วยอย่าลืมนะ แต่ว่ากูว่ามันสวยกูกูว่ามันสวยมันได้มันได้มันได้ กูว่า A มันได้กูว่า A A มัน A มันพอได้ A มันพอได้อันนี้คืออะไร นี่มึง Vandal เหรอดูแล้วเหมือนไม่น่ายิงโดนว่ะไอ้เหี้ยไปเถอะมึงอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเฟสอ๋อ อ๋อ face card face card ไอ้เหี้ยปืนเอียงปืนเอียงปืนเอียงแป๊บแป๊บแป๊บปืนเอียงปืนจอห์นวิกพอเอียงเอียงโอ้ยเอียงมันเท่นะเป็นปืนเดียวที่มันเอียงอ่ะสีทองสวยจัดแล้วเรามองทะลุได้ด้วยมองทะลุปืนได้ด้วยตอนอีสปิกอ่ะ S ได้ S ได้เจ้า S พอรับได้อันนี้เลยปืนฉีดน้ำเหรอเอาไปที่บอกว่ามันไม่ถึงกับขั้นทิ้นหรอกแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบอืมต้องซื้ออ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ Battle Pass ปะ ปะทิ้ง อูแชมเปี้ยน bro โอเค this is S S ลบอะ S ลบ A บวกแบบมันอยู่แบบพอดีอะแต่ดีก็ไม่ดีแต่จะกากก็ไม่กากปืนใหม่หนูใช้แล้วนะให้ S หรอโอเคปืนใหม่แชทมีใครซื้อยังอันนี้ผมไม่รู้เพราะผมยังไม่ได้ซื้อแต่เอาเอาเอาเท่าที่ดูก่อนแล้วกันนะเอาเท่าที่ดูก่อนแล้วกันนะ เท่าที่ดู ให้ A บวกก่อนได้ปะลองใช้แล้วค่อยดูว่ามันตกหรือขึ้นแต่เท่าที่ดูกูกูติดใจอยู่กูกูว่ามึงน่าซื้ออยู่มันมันมันน่าซื้ออยู่มันน่าซื้ออยู่แต่ยังไม่รู้ว่าแบบใช้จริงๆแล้วเป็นยังไงส่วนอันนี้คืออะไรมาปะทิ้ง โอเค เฮ้ยผมว่าเป็น tier list ที่ดีนะมีอะไรควรปรับเปลี่ยนไหมดีหมดยกเว้นปืนมึงเฮ้ย คุณอยากบุลลี่ปืนผมมันดีแชทเดี๋ยวกูเดี๋ยวใช้โชว์เดี๋ยวใช้โชว์
ครึ่งพันละนะจัสกูขอเถอะเอามันลงมา
ไม่ได้ ผมจะยึดมั่นปักหลักในสิ่งที่ผมเชื่อแล้วผมเชื่อว่าเลน่ามันโหดโอ้ทำไมคือเราเราต้องเปิดใจไงเปิดใจให้หน่อยเปิดใจอะเปิดใจให้กับ skin เงี้ยเปิดใจให้มันโอเคโอเคโอเคนี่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 ก็จบไปแล้วครับกับการจัด tier list Vandal ของผมนะผมแล้วทุกคนคิดยังไงการจัด tier list แบบนี้ก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์นะใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ เฮ้ยกูว่าผ่าน ดีหมดขัดใจปืนม่วงอ้าวกูใช้โชว์เลยกูใช้โชว์มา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 